มีเกมที่น่าคิดถึงมากมาย เกมต่างๆที่กูแอบเล่นในห้องคอม เฮ้ย ไอเกมนี้โคตรตำนานเลย โอ้เชี่ย เดี๋ยวหมอนจะรักษาเอง ตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มากูไม่เคยเล่นผ่านเลยนะ เอาเมียไป เมื่อให้กูแค่เนี้ย แกมันนางแพทย์สยา ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะ โอ้เตาผิง กูเล่นกี่ครั้งกูก็เห็น เนี่ยสุดเดินไปเลยกินปุ๊บเดี๋ยวกูแพ้ มันจะเหลือยาบนใบกระท่อมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ใครเคยเล่นเกมนี้ มึงไม่ใช่คนดี เฮ้ย กูพอละ ไอ้นี่เป็นหนึ่งในเกมที่กูคิดว่า มึงมีเน็ต มึงมีคอม มึงต้องได้ในเกมนี้สักครั้งหนึ่งอ่ะ กูแต่งตัวละครกูให้เทพซ่าที่สุด <laughs> อ๋อ มันยิงไงวะ กระจอก โอ้โหบอทมันเล่นกูแล้ว นั่นระเบิดกูด้วยนะน่ะ
You're too slow.
ไอเกมเนี้ยมันเป็นเกมวิ่งเว้ย ซึ่งการวิ่งของมันต้องใช้ตัวอักษรทั้ง4ตัวนี้ในคีย์บอร์ดเรา กูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการเดินมันจะยากอะไรขนาดนี้ กูเดินได้ยังไม่ถึง2เมตรเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูใช้เข่าเดิน รังไข่คือจอกศักดิ์สิทธิ์ มีสเปิร์ม เท่านั้นแหละ เราอยู่ในด่านช่องคลอด สีเขียวๆโดยรอบนอกคือกฎ โอ๊ย ไอพวกโง่ตายหามาแล้ว ด่านที่2ปากมดลูก มันจะมี ตัวส้นตีนคอยกินพวกกูแล้วกัน เฮ้ย ติด โอ้ย เฮ้ย มึงใจเย็นดีกูมีตัวคนเดียวนะเนี่ย ไอ้นั่นแรมเพจเพื่อนกูไปแล้ว มดลูก ตอนนี้กูเก่าเกมแล้วพวกมึงกระจอกแล้ว โอ้นี่เราเพจน่ะ ท่อน้ำค่าย ตัวจับเวลาเก็บบรรจุคืออะไรวะ เอ้าทำไมทางมันปิดไว้อะ
<laughs> Yeah, boy.
ไข่ปล่อยแล้ว อ๋อ ไอเวลาข้างล่างนี่จับเวลาว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่แน่เลย มุด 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 โตมาเป็นเด็กกระโปรงเกมฉลามนิวยอร์ก โอ้ what the hell โอ้ยมีคิงคองด้วยเว้ย กระจอกไอ้280,000ภาคตองเก็บไปเลย เฮ้ยฮินเดนเบิร์กว่ะ โอ้โหสไปเดอร์แมนก็มาภาคต่อไปดำเนินเรื่องในท้องกูแล้วป่ะเนี่ย โอ้ไลอีเลเว่นโหคลิปนี้กูติดเหลืองแน่เลยแต่ก็ช่างมันเถอะ โหอะไรเนี่ย ว้า ฉลามซิดนีย์ โอเค ฟ็อกซี่นิวด้วยนะมาถ่ายใกล้กูมา น่าจะได้สกูปเด็ด โอ้ UFO ขนาดนี้ยังเรียกกูว่าฉลามเลยฉลามยุคก่อนประวัติศาสตร์ โอ้แมลงปอตรงเท้าช้าง ที่จริงผมเป็นคนหนึ่งที่รักธรรมชาติมากเลยนะผมไม่เคยตัดไม้ทำลายป่าผมรู้สึกร้อนอย่างกับผีโดนข้าวสารเสกแล้วผมก็จะวิ่งชาร์จเข้าไปโบะให้นิ้วแตกเลยทีเดียวเชียว โอ้ earthquake แผ่นดินไหวเกิดอะไรขึ้น โอ้มีกาเมล่าด้วยเว้ย มึงมีลูกสมุนแปลงแมงมุมด้วยเนี่ยและพอดูดีๆมึงเป็นหุ่นยนต์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะ easy ว่ะกูเก่งเกมแม่งโคตรมือเลยเกมมันไม่รู้กูเพิ่งเคยเล่น มันพังของได้ด้วย
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning.
ชาติที่แล้วกูไปกังฟูแพนด้า เฮ้ยไปด้วยเฮ้ยมึงจะไปไหนฮะดมกลิ่นใบมิ้นกูซะก่อน Paranormal Shark Activity
Les
แต่ก่อนนี่กูชำนาญเกมมาริโอมาก แต่ก่อนนะเนาะ เฮ้ยระเบิด สตันฉลามเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวขากูติด ช่างทำรองเท้ามหาภัยคุณไม่ต้องห่วงผมทำชีวิตมาเกือบ30 ปีได้แล้ว หยอกๆไม่มีอะไรหรอก มืออาชีพย่อมมีมาตรฐาน ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมไม่ชอบทำที่มืออาชีพมากๆเราจะทำให้มันเป็นเหมือนเดิมได้ป่าวะ โอ้ โอ้ยตีส้นแตก easy ว่ะโอ้โหเดินได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย <laughs> มันแย่กว่าตาที่แล้วอีกแล้วเนี่ย มันตกยากเลยนักหนาวะ <laughs> นี่แน่ เทพ โอ้ รองเท้าหรือตึกบายกวะเนี่ย เฮ้ยมึงมีกี่ชั้นนี่เฮ้ย โอ้ยสมควรโดนอยู่แล้วมึงล้มไปเหอะเกมที่เด็กผู้ชายใบกูนั้นรู้จัก
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
<laughs> UK กระจอกว่ะ
เมื่อครู่มึงว่ากระไร
What you say? That you only meant well.
กูไปเล่นแมงละ ใครมันด่ากูใครมันบูลลี่กูกูจะเขียนลงไปให้หมด กูเขียนมั่วกูมาแต่งตัวนารูโตะดีกว่า ปั๊บ ไม่ นี่เอาถุงมือดีกว่าเอาวางไว้ไหนดี นี่เฮ้ย Killer Queen
キラークイーン第3の爆弾バイツァーダスト。
เซนเซอร์ เอามาเซนเซอร์หัวนม ออมนิทริก เฮ้ย